วันนี้มีรถผ่อนวันละประมาณไม่เกิน140 บาท คันนี้คือรถบ้านเดิม 100% สเกิร์ตแบบนี้รอบคันเลย ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบลเนอะวันนี้มีรถผ่อนวันละประมาณไม่เกิน 140 บาท 140 บาทถือว่าแพงไหม ไม่แพงนะ วันละ 140 บาท คุณกินข้าว 2 ชามเนี่ย คุณก็หมดแล้ว 140 บาท กับเจ้าคันนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมินิญี่ปุ่นนะฮะ เรียกว่ามินิญี่ปุ่น ก็คือเจ้า Suzuki นะครับ 1.2 GL ตัวท็อปนะ เกียร์ออโต้ปี 2015 บอกเลยว่าตัวนี้จัดเต็ม ต้องบอกประวัติคันนี้นะฮะ ลูกค้ามาซื้อรถใหม่อีกแล้วคันนี้คือรถบ้านเดิม 100% ได้สีขาวเดิมๆ สวยๆ งามๆ สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็แม็กแต่งซิ่งด้วย มารีวิวกันเลยนะครับ คันเนี้ยคือผมเพิ่งได้มา ไม่ได้เก็บอะไร ก็แค่ล้างๆ แล้วก็มาตั้งให้ลูกค้า แล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าดูเลยสับตัวไฟนะ ต้องบอกว่าลูกค้ามาเปลี่ยนรถมือหนึ่งกับเรา นี่ครับ สภาพคันเนี้ยผมให้เลยนะ ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูไฟหน้า ไม่มีชนนะ เห็นไหมสวยงาม สวยงามนะครับ ตรงนี้เลยฝากระโปรง มีหินกระเทาะนิดนึง ผมให้รีวิวดูอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้เก็บอะไรให้ลูกค้าเลยอย่างนี้ ถ้าลูกค้าจะเก็บเดี๋ยวผมแต้มให้ ตัวนี้ผมเก็บให้ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะ คุณออกป้ายแดงเนี่ย 640,000 แต่ตัวนี้มาอยู่กับเรานะ ผ่อนวันละ100ไม่เกิน140 บาทแล้วกัน มาดูทางด้านซ้ายต่อ นี่เห็นไหมไฟสวยงาม สเกิร์ตนะครับ นี่เห็นไหมรอบคันนะ สเกิร์ตแบบนี้รอบคันเลย มาดูกันต่อนี้ ในส่วนของแม็กนะครับ แม็กเป็นแบบนี้เลย นี่ลูกค้าคนเดิมเขาติดมาเป็นแม็กแบบนี้ให้เลยนะครับ เป็นยางของ Goodrich เนอะ BF เนอะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูปีอันนี้ปี 22 แต่ลูกค้าเท่าที่ผมดูคือดอกเงาะเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยได้วิ่ง ก็คือยังอยู่เต็มยังวิ่งได้ มาดูรอบคันนี่แบบนี้เลย ตัวนี้เป็น keyless แล้วนะครับ เป็น keyless แล้วนะฮะสามารถปลดล็อกเข้าห้องโดยสารได้เลย อีกอย่างหนึ่งมาดูนี่จุดเด่นคันนี้คือความโฉบเฉี่ยวของเขา ความน่าใช้เล็กกระทัดรัด และแรงมาไม่ได้น้อยเลย ให้กำลังขับสูงสุด 91 แรงม้าเลยทีเดียว มาดูกันต่อ นี่ผมให้ดูด้านหลังต่อ นี่ให้ดูด้านหลังต่อ นี่รายละเอียดนะ เม็ดแต่ละจุดเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนแต่อย่างใดคันนี้ผมรับประกันเลยนะครับ เป็นรถบ้านที่เราคัดสรรมาให้ลูกค้า สวยๆ งามๆเลย ผ่อน100 กว่าบาทนะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างถูกมากเลยทีเดียว และค่อนข้างน่าใช้ในหน้าฝนนี้นะครับ แบบนี้เลย สวยงามสวยงามไปะมาดูตรงล่างอีกนิดนึงนี่เปิดให้ดู นี่ลูกค้าเอามาให้นะฮะ รถโดนข้างล่างมาไหมมาดูเห็นไหมนี่ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยยังใหม่อยู่เลยเนี่ยดูข้างล่างรอยยาแนวไข่ไก่แบบนี้เลย เนียบๆกิ๊บๆนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากคันนี้เบาะสามารถพับเอนได้ตามแบบนี้เลย เดี๋ยวไงผมพามาดูนะฮะรอบคันก่อนที่จะเข้าไปรีวิวภายในห้องโดยสาร รูปลักษณ์เป็นแบบนี้เลย สปอร์ตโฉบเฉี่ยว และคุณลูกค้าได้สีมุกด้วยนะ ที่เป็นสีขาวของ Suzuki ค่อนข้างสวยงาม ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยลูกค้าได้เบาะหนังแล้วเนาะ ก็เบาะหนังเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สวยใสนะครับและสะอาด บอกเลยว่ารถคันนี้น่าใช้มาก มาดูข้างในกันก่อนนี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว GL เนาะ ตัวเนี้ยลูกค้าได้ push start แล้วนะครับ ลูกค้าแค่ push start นี้เลยนะครับ แบบนี้กดปุ่มปุ๊บ start ได้เลย ไมล์ปัจจุบันเท่าไหร่ 160,000 บอกเลยว่าลูกค้าก็วิ่งตามปกติเลย เพราะว่ารถมันเป็นปี 2015 เนอะอันเนี้ย FM AM ใช้ได้ปกตินะลูกค้า ตัวนี้สามารถใช้ได้ปกติ แอร์ยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากได้เป็นหน้าจอ ลูกค้าสามารถไปติดเพิ่มได้นะ ตัวเนี้ยคือผมบอกเลยว่าลูกค้าหลายท่านที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยเขาไปติดหน้าจอเพิ่มสำหรับเพิ่มระบบ Entertainment นะครับตัวนี้ไป ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังด้วย ตัวเนี้ยต้องบอกว่าข้อดีของเขาอ่ะเบาะมันนะสามารถปรับได้ 60-40 ด้วย สามารถเอนเพื่อเก็บสัมภาระของได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอารถเนี่ยไปขนของนะฮะตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์อีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนี่ ดูเบาะหลังนี่นิดนึงเห็นไหมเบาะหลังนี่ยังเอี่ยมๆอยู่เลยนะ เป็นเบาะหนังนะ นี่ขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึง ผมสูงร้อยเกือบ 80 นะครับ แบบนี้เลยนั่ง ถามว่าอึดอัดไหม มันก็พอดีเป๊ะเลยแหละ เอาจริงๆนะ ถ้าตัวอย่างผมแนะนำคือถ้านั่ง 2 คนเนี่ยคุณโอเคเลย แต่ถ้าแบบตัวเล็กๆนะ คือว่าง่ายๆว่าสามารถจุคนได้ 3 คน อันนี้สบายๆ อย่างที่บอกไปเนาะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรถ EcoCar ค่อนข้างประหยัด ตัวเนี้ยถ้าถามว่าลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยประมาณ 18-20 โลลิตรเลยนะคันนี้นะ บอกเลย อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปนะ เบาะมันสามารถปรับได้นะ อย่างที่บอกเนาะนี่เลยปรับยังไง นี่ลูกค้าดึงตรงนี้ออกมาปุ๊บที่เรียกว่า 60-40 นะ ฝั่งเนี้ยมันมากกว่าก็ถึงเรียกว่า 60 เนาะตัวนี้ 40 สามารถเอนมาเพื่อใส่ของได้เพิ่มขึ้น ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ พอเราจะเก็บเราก็ตรงนี้ไปเลยสบายๆ อีกอย่างหนึ่งลูกค้าคนเดิมเนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตนะ ที่ออนไลน์นะลูกค้ามาดูเนี่ยรถบ้านนะลูกค้าคนเดิมเนี่ยเขามีพรมของเดิมมาให้ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เอาออกนะ เพราะว่าคันเนี้ยเพิ่งทำความสะอาดเอามา แล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าดูสดๆร้อนๆเลยนะครับก็หมายความว่าถ้าลูกค้าอยากได้พรมใหม่ อันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ถ้าตัวนี้ถ้าลูกค้าชอบผมก็ให้ลูกค้าเลยนะครับแบบนี้เลยแบบนี้เลย เดี๋ยวไงเรามาดูเม็ดน็อตแต่ละจุดกันว่าเดิมขนาดไหนครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะ อย่างที่บอกเนาะนี่เรามาให้ดูความเดิม ตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเนาะนี่เลยเม็ดน็อตแต่ละจุดรถสีขาวเห็นไหมไม่มีถอดนะ นี่นะ ดูช้าๆเลยไล่สวยงามนะครับสีขาวมุกสวยงาม เม็ดยังอยู่ครบนะ ตัวเนี้ยเม็ดยังอยู่ครบ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับน็อตเชื่อมต่อประตูหลังนะครับ ไม่มีถอนนะ ไม่มีถอนนะ แผ่นเพจไม่มีการพ่นสีละล้นนะ เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับ หมายความว่าคันเนี้ยเดิมเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าดูอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าบางทีมีลูกค้าออนไลน์ดูที่เขาอยากได้รถไปใช้งาน มาดูในส่วนของด้านหลัง แบบนี้เลยนะ ลูกค้ามาดูกัน รถมีชนไหม นะมาดูเลยเห็นไหมเม็ดแต่ละจุดของ robot แขน robot ยังอยู่นะเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเดิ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 มไล่ไปไล่ไปนะให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลย สวยคันนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรนะ คือลูกค้าซื้อไปนะครับเดี๋ยวผมของเหลวเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเช็ค PDI แล้วก็ส่งมอบได้เลยนะครับคันนี้คือตัวของเขาเองอ่ะผมรับประกันเลยว่าค่อนข้างสวยอยู่แล้วสปอร์ตเพราะมีสเกิร์ตรอบคัน ผู้หญิงขับได้และผู้ชายก็ขับดีด้วย อีกอย่างนี่มาดูนี่เลยเห็นไหมให้ดูนี่แบบนี้ เห็นไหมสวยงามไหมคือจริงๆ ลูกค้าคนเดิมอ่ะค่อนข้างรักษารถดี คือสังเกตจากอะไรสังเกตจากข้างบนก็ได้เห็นไหมลูกค้าคือมันยังเงาโอเคเลยนะ มันค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าลูกค้าไม่ได้จอดตากแดดเยอะมาก เพราะบางคันเนี่ยที่เวลาเราได้มาเนี่ยบอกเลยว่าสีแลกเกอร์เนี่ยมันไปหมดแล้ว นี่อีกจุดหนึ่งมา ประตูเชื่อมต่อประตูหลังเห็นไหม แบบนี้เลย สวยงามมาก แบบนี้เลยเดิมๆนี่ก่อนที่ไปดูห้องเครื่องแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นไหม ไม่มีไขนะ ไม่มีไขนะ บอกแล้วนะ อันนี้ดูไปยังยังอันนี้มาเห็นไหมไล่เลย เดิมนะ โครงสร้างเดิม 100% ผมรับประกันเลยนะครับรถทุกคันที่เราเอามาขายลูกค้าเนี่ยถ้าคันไหนนะโดนหนักเนี่ยผมไม่มีเอามาขายอยู่แล้วนะครับเพราะผมค่อนข้างซีเรียสกับตรงนี้ เราจะไม่นำรถที่ชนหนักมาขายลูกค้าแน่นอนลูกค้าสามารถเชื่อใจเราได้ น้ำท่วมด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นศูนย์บริการมือหนึ่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Nissan แล้วก็ฮุนไดเองก็ตามเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อ ไป โอเค มาดูในส่วนของห้องเครื่องเนอะห้องเครื่องรถปี 2015 ก็ต้องบอกว่ารถอ่ะมันเกือบ 10 ปีแล้วก็ let's say เลย 10 ปี ไมล์ 160,000อย่างที่ผมบอกไปนะ เฉลี่ยต่อปีแล้วเนี่ยลูกค้าวิ่งแค่หมื่นกิโล ซึ่งบรรทัดฐานการใช้รถเนี่ยจริง ๆ มันน้อยมากนะฮะหมื่นกิโลเนี่ยคือเขาวิ่งปกติ มาดูในส่วนของความเดิมเม็ดน็อตไม่ไขนะ เม็ดน็อตไม่ไขนะ เห็นไหมลูกค้าไม่มีจุดไขนะ เห็นไหมเลขตัวเครื่องยังอยู่เห็นไหมเห็นไหมดู แต่ละจุดยาแนวยังเดิม ไม่มีถอดแม้แต่จุดเดียว นี่เห็นไหมสีเดิมๆคานยังเดิมๆน็อตไม่มีไขนะน็อตคานหน้าไม่มีไขสติกเกอร์ยังอยู่นะครับแบบนี้ให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยก็คือผมอยากสร้างความเชื่อใจให้ลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้าได้รถไปนะครับราคาไม่แพง สมเหตุสมผลและใช้งานได้จริง นี่เห็นไหม10 ปี คุณดูแล้วกันว่าแผงกันความร้อนน่ะรถ 10 ปีไปแล้วอ่ะเขายังใช้ขนาดเนี้ยคือเอี่ยมมากนะ ตัวนี้ก็ยังเดิมๆ เป็นฝากระโปรงเขาเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปตัวเนี้ยนะ คุณออกป้ายแดงนะ ก็ประมาณ let's say เกือบ 600,000นะครับ let's say ว่า 600,000 เลย 600,000 นิดๆอยู่เนาะแต่ตัวเนี้ยเราขายหน้าเต็นท์เลยนะครับในราคาเพียงแค่ 209,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ 209,000 บาท ถ้าลูกค้าอยากจัดนะคันเนี้ยฟรีเลยนะครับไม่ต้องเอาเงินมาให้ผม ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อนประมาณวันละประมาณไม่เกิน 130ถึง140 บาท ซึ่งบอกเลยนะมันราคาถูกมากสำหรับหน้าฝนเนี่ยนะลูกค้าไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะไปตากแดดตากฝนนะลูกค้ามาซื้อรถอย่างเงี้ยถูกๆ สบาย แล้วก็มีแอร์เย็นๆด้วย ปลอดภัยไม่โดนอะไรเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือคันเนี้ยต้องบอกว่ามาครบจริง ๆ ลูกค้าได้ทั้งหล่อนะครับแล้วก็ประหยัดด้วย ยังไงผมคุณแอปขอฝากเจ้า Suzuki Swift นะ 1.2 GL นะ ออโต้ปี 2015 กับเจ้าสีขาวและชุดแต่งรอบคันในราคาเพียง 209,000 บาทครับครับ สวัสดีครับ